สวัสดีครับ ได้มาพบกันอีกแล้วในวันจันทร์ในวันนี้ครับผม เป็นไงคุณสบายดีเหมือนเดิมไหมครับ ส่วนผมก็สบายดีเหมือนเดิมนั่นแหละครับมีความสุขมีความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีมีความสุขความสำเร็จตามอัตภาพ หน้าที่ของตัวเองนั่นแหละครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณว่า คนรวยกับคนจนนะ มันต่างกันยังไงคนรวยกับคนจน ต่างกันที่ความคิดนะครับ อันดับแรกต่างกันที่ความคิด คนรวยนั้นเป็นไง มีความสุข สุขกายสุขใจ จิตใจก็ร่าเริงแจ่มใส คนจนนั้นเป็นไงเครียดกังวลวิตกกังวลทุกอย่าง ปัญหาอะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆก็กังวลเคร่งเครียด วิตกจริตนั่นแหละ หมายคนจน เพราะฉะนั้นคนรวยเขาไม่ได้ วิตกกังวลเขาไม่ได้เคร่งเครียดเขาไม่ได้ มีความ เดือดร้อนใจอะไรเลย แต่คนจนนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ กังวลแล้วเคร่งเครียดแล้ว จิตใจเศร้าหมองแล้วนะ คุณลองคิดดูว่าคนที่มีจิตใจหดหู่จิตใจเศร้าหมองจิตใจเคร่งเครียดนั้น ไปทำอะไรมันจะสำเร็จ นะ มันก็มีแต่ความล้มเหลว ดึงดูดแต่ความล้มเหลวเข้ามา ส่วนคนรวย เขามีจิตใจดีจิตใจเบิกบานแจ่มใส มีความสุข ร่าเริง เขาก็ยิ่งดึงดูดความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เข้ามามากๆเพราะเขามีความสุขใช่ไหมล่ะความสุขนำมาซึ่งความสำเร็จ คนที่มีความเคร่งเครียดจิตใจหดหู่วิตกกังวล เหงาหงอยเศร้าสร้อย เขาก็ดึงดูดแต่ความล้มเหลวดึงดูดแต่ความทุกข์ความ ลำบากใจความทุกข์ใจความวิตกกังวลเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามามากๆเขาก็ยิ่งดึงดูดแต่ความทุกข์ความล้มเหลวความ เดือดร้อน ใจเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ถึงคุณจะไม่รวยก็ตามไม่เป็นไร แต่คุณทำใจให้คุณมีความสุขได้ใช่ไหม คุณมีรอยยิ้มได้ถึงจะมีหนี้มีสินอะไรมากมายก็ตามแต่ว่าคุณมีรอยยิ้มได้ มีความสุขความสำเร็จในจิตใจของคุณได้ เพราะความสุขมันไม่ได้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมล่ะ มันจิตใจของเราน่ะจิตใจของเรามีความสุขมันก็สุขเลย นะ เพราะความสุขและความทุกข์ มันเข้ามาพร้อมกันไม่ได้ ถ้าความสุขเข้ามาแล้วความทุกข์ก็เข้ามาไม่ได้ จิตใจของคุณก็แล้วแต่นะ หรือถ้าความทุกข์เข้ามาแล้วความสุขก็เข้ามาไม่ได้ มันคิดได้ทีละอย่างนะในหัวของคุณนะ ถ้าแต่ละวันคุณคิดถึงแต่ความสุขคุณก็มีความสุข ความทุกข์ก็เข้ามาไม่ได้แน่นอน ถ้าในแต่ละวันคุณคิดถึงแต่ความทุกข์ความเศร้าความเคร่งเครียด มันก็มีแต่ความทุกข์ความเศร้าความเดือดร้อนใจเข้ามาสิ ความสุขก็เข้ามาไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นคุณพยายามคิดให้ไปถึงความสุขบ่อยๆทุกวันทุกวันอย่าให้ความทุกข์มันเข้ามา เพราะความคิดของเรามันคิดได้ทีละอย่าง นะถ้าความสุขมามันก็ความทุกข์มันเข้ามาไม่ได้ถ้าความทุกข์มาความสุขก็เข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจงคิดถึงแต่ความสุข คิดถึงแต่รอยยิ้มคิดถึงแต่ความสนุกสนาน คิดถึงแต่ความร่าเริงเบิกบานใจ นะคุณจะมีความสุข และคุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จขึ้นมาตามมาเรื่อยๆทั้งที่คุณเป็นคนจนนั่นแหละ คุณทุกข์ยากลำบากนั่นแหละ แต่ความสุขมันจะมาเมื่อความสุขมาแล้วความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ก็จะตามมาเพราะนั้นไม่ว่าคุณจะมีเป็นคนจนหรือคนรวยก็แล้วแต่คุณสามารถมีความสุขได้เหมือนกันนะครับขอให้มีความสุขมากๆและขอให้มีความสำเร็จมากๆมีความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์มากๆเหมือนกันกับผมเนี่ยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ